เฮ้ยไอ้น้องเองผมยาวหรือเองผมสั้นวะ
ผมมีสปาร์ต้า
เฮ้ยเฮ้ยฮะ เฮ้ยไอ้น้องเองผมยาวหรือเองผมสั้นวะ
ผมเหงาครับ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
อยากได้แม่ไปกอดที่บ้านไม่รู้แบบ
อย่ามาเล่น จังอ่ะพฤหัสจุกรู
ปังไม่ไหว
อย่าทำอย่างนี้ไม่ว่ากับใคร เข้าใจ ไหมถ้าไม่รักไม่ต้องไปทำแบบนี้ให้ใคร อย่าทำอย่างนี้เพราะเขาจะมองว่าเธอน่ะใจร้ายที่ทำเหมือนเธอให้ใจ
ให้ใจให้ใจ
แต่มันก็ไม่จริง
ไม่จริง
ไม่จริง
ไม่จริงไม่ไม่ไม่จริงไม่ไม่
มึงหยุดก่อน
ฮะอ๋อโอเคนี่ไม่ใช่เพลงเพื่อชีวิตนะแต่นี่คือเพลงสู้ชีวิตครูสลานั่งร้องไห้แล้วตอนเนี้ย
octave บนก็สูงไป
นะคะ
octave ล่างก็ต่ำไป
ต่ำไม่รู้จะต่ำยังไงแล้วเนี่ย
นิสัยเหรอ
อันนี้สายเราเนี่ยเข้าใจยังไม่แต่เป็นอีกเพลงหนึ่งที่ชอบนะเอาไว้เตือนสติไอ้พวกเจ้าชู้อ่ะเฮ้ยอย่ามาทำอย่างนี้กับใครนะเว้ย
เออ แบบที่พิมพ์มาทุกวันน่ะ ถ้าเธอไม่ได้คิดอะไร
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เธอไม่ต้องทำได้ปะ
เฮ้ยเรามีผัวแล้วนะเราเราพูดอย่างนี้ไม่ได้นะใครพิมพ์ใคร
เรายังไม่ได้แต่งงานกันเราต้องใช้คำว่าแฟน
ต้อง โอเค
เธอมีผัวหรือยัง
ผมมีเมียเขา topic
ขอหนึ่งเพลงให้กับคนเจ้าชู้ขอเชียร์ดีเจครั้งสุดท้ายนะครับ
ใหม่
ต้องขับรถต่อแล้ว ความจอดพิมพ์ข้างวัดริมป่าช้าโธ
แม่ แม่เดี๋ยวก่อนแม่ขับรถปลอดภัยก่อน
่ อืมผัวไม่รู้ก็ไม่ถือว่าเจ้าชู้ ขอบคุณค่ะ
น้องหยาดลองเซาะจุ่ม
จะลิงมากินเนอะ
คืออะไรอ่ะแม่
เอาเพลงนี้ดีกว่า เพราะว่าพวกเราเป็นสาวน่ารักกับเพลงคนเจ้าชู้
ไหนเพลงไหน ลองดูสิแล้วต้องไม่เหมือนต้นฉบับด้วยนะแล้วต้องไม่ให้ติดลิขสิทธิ์ด้วยนะ
ด้วยเหรอ อะไรวะเฮ้ย
อันนี้คือพระรหัสจุกู้ไง
นั้น beatbox มาเลย
โอเคได้
เตรียมตัวรับมือให้ทันพวกคนเจ้าชู้นะ ต่อไปจะชูบิดาปิดูบิดับบิดาปิดูบิดับ
โทษนะ
ฮะ
เปลี่ยนหน้ากากอันใหม่หน่อย
สงสารมันจะต้องเหม็นอยู่ในนั้นอีกนานมากแน่ๆเหม็นน้ำลายตัวเอง
มันเหม็นมาก่อนหน้านี้ตั้งนานแล้ว ก็ด่าไปเลยสิคะไอ้พวกเจ้าชู้ก็ด่าไปเลยเราก็ต้องด่าแบบสวยๆว่า
ว่า เช่น
จะเสียอะไรผู้ชายเฮยอย่างเธอทำไม เลยคบกันไม่รู้จะพาชีวิตฉันไปทางไหนเลยเสียเพเลยไม่รู้ต้องทำอะไรก็แค่เสียผู้ชายเฮย
ยัง
อย่างเธอปรบมือ
เธอ ลุลามาปะล่ะ
นี่
มองได้แต่อย่าชอบ เพราะมันจะทำให้ใจฉันบอบช้ำ
เฮ้ย
คุยได้แต่อย่านาน
เฮ้
สร้างความผูกพันให้ใจฉันไหวหวั่น
นี่คือความฝันฉันเหมือนกันนะ
เห็นไหม
ฉันน่ะชอบทำอะไรที่แบบแบบอย่างเงี้ยเพราะว่าเป็นคนชอบเลียนเสียงคนอื่น
เลียนเสียงใครได้บ้าง
ยาย่า
มาจัดมาหนึ่งดอก
พี่ณเดชน์
เฮ้ยเหมือนเลยอะ
วันนี้วันนี้พี่ณเดชน์จะชวนย่าไปไหน
เฮ้ย
Uh, it's a three minutes miracle
เฮ้ย
เหมือนปะ
เหมือนเหมือนเป๊ะอาจจะเป็นเพลงนี้ก็ได้โคตรเลวในดวงใจอย่างน้อยๆชีวิตช่วงหนึ่งมันก็เคยสู้ให้แม่สุดท้ายมันจะเฮงสวยก็ช่างมันก็ช่างมันคนอย่างเธอคือโคตรเลวในดวงใจ
ก็ช่างมา คือโคตรเลวในดวงใจ แต่เพลงเนี้ยเวลาร้องมันมันจริง
หฤหัสจุกรู
ชื่อคุณอะไรคะ
ชื่อบิ๊กครับครับผมจริงครับ
บิ๊กจริงเปล่าเอ้ยหมายถึงว่าบิ๊กอะใช่บิ๊กจริงไหม
เฮ้ย เฮ้ย
ครับชื่อบิ๊ก
คือ อ๋อโอเคบิ๊กจะมอบเพลงค่ะให้กับคนเจ้าชู้คือเพลงอะไร
เพลงโต๊ะลิง
โต๊ะริมถ้าพร้อมแล้วนี่คือเวทีแจ้งเกิดของคุณบิ๊กค่ะได
โต๊ะริม
เธอ้เมื่อทำให้ละลายโดนสาปไม่ตายแล้วตายอีก
นี่แน่
อย่างที่คิดที่จะหลีกต้องโดนสะกดให้ยิ้ม
ชื่อกรู
แต่เชื่อฉันได้นิ่มๆด้วยรอยยิ้มเธอ
เออ
ลอ ในฐานะของที่คุณนาวเนี่ยมีแฟนเป็นศิลปินการร้องระดับเนี้ยให้กี่คะแนน
ความมั่นใจของคุณบิ๊กเนี่ยให้ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม
นี่แน่
โน้ตเนิร์ดอะไรถูกต้องหมดนนเห็นแล้วนนต้อง happy แล้วนนต้องภาคภูมิใจขอบคุณคุณบิ๊กที่โทรมา
โอ้โห
เอ
นี่หฤหัสจุกรู
อ คุณราศี
สวัสดีค่ะ
เสียงสดใส
เสียงสดใส วันนี้คุณมีอะไรมาเล่าให้ดิฉันฟังบ้างคะ
เออ
ตอนแรกฉันก็คิดว่าฉันไม่เจ้าชู้ แต่ไปไปมาๆก็เจ้าชู้ ฉันงงไปหมดแล้ว
นั่นแสดงว่าเธอเป็นคนสวยมีแฟนเยอะถูกไหม เสียงหัวเราะเธอถือว่าไม่งาม
คุณ
โอ้ ขอสุมาอภัย
ปกติเธอคุยกับผู้ชายทีละกี่คน
ห้าถึงหกคน
อืมเอาไปทำทีมฟุตบอลเหรอ เกลียดเสียงหัวเราะมากเสียงหัวเราะเหย่อมากขิงมาก
ให้ลำดับไหมว่าใครเป็นอันดับหนึ่งสองสามสี่
ไม่ให้น้ำหนักเลยค่ะ ถ้าไม่ชอบก็สติกเกอร์ก็พอแล้ว
สวยเลือกได้
แล้ววันนี้ราศีอยากมอบเพลงอะไรให้กับคนเจ้าชู้
Music Lover ดีไหม
เออถ้าพร้อมแล้ว
โอ้ย
พี่อาจขา
ฮะ
เฮ้ย
ถ้ายังไงราศีลืมเนื้อ พี่อาจพี่ดาวช่วยร้องเป็นเพื่อนราศีหน่อยนะคะ
ได้ค่ะด้วย
แล้วใจก็มีเสียงเพลงให้ใจคลื่นเพลงบรรเลงลองเอ้าเอ้าเอ้า
บรรเลงโลกเอา
จากนี้
นี่แน่
จะมีเรา ทุกคืนไม่เคยเงียบเหงา มีเธอเป็นเสียงเพลงในใจ ไอ้กันจะเชื่อ
แล้วหลังจากเนี้ยราศีจะเลิกเป็นคนเจ้าชู้ยัง
หนูเลิกแล้วค่ะ หนูเลิกกับเขาแล้วค่ะ
สวยเลือกได้ รู้แล้วทำไมห้าถึงหกคนถึงหายไปเขาบอก คุณราศีจะขาดใจแล้วไม่ใช่เขาขาดใจอยู่แล้ว
พฤหัสจุกรู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดี ที
ครับ
สวัสดีครับ
เคพีด้วย
ทีเค พี in the house
เย้ สวัสดีครับโทโมะนะครับ
หมวยเขื่อนนะคะ
บ๊อบปี้ครับ
โอ้ย
ปรบมือ แต่ละคนเคยเจอเหตุการณ์คนเจ้าชู้หรือ
ตัวเอง
เราเคยเป็นคนเจ้าชู้ยังไงเริ่มจากน้องหมวยก่อนเลย
พิธีกรมองเข้ามาอย่างเงี้ยคิดว่าสามคนเนี้ย
ค่ะ
ใครเจ้าชู้สุดพี่อะ
เขื่อนดูมีพิรุษนะ
โอ้
เราปิดตาแล้วเราชี้พร้อมกันอ่ะปิดตาหนึ
อ่ะจริงอันนี้เรื่องจริง
เออ
่งสองสาม
สองสาม ว้ายพี่โทโมสสองคะแนน
พี่โทโมชนะไป
เอาเหรอครับ ผมโดนมาหลายครั้ง <laughs> ได้ชินแล้ว
จริงเหรอ
จริงๆผมว่าผมอะไม่ได้เจ้าชู้แต่ว่าจากที่เราแบบว่าเราโสดมานานแล้วก็เหมือนเวลาเราเข้าหาใครสักคนเราอาจจะแบบเข้าหาในฐานะเพื่อนเวลาผมเข้าหาผมไม่ได้เข้าหาแบบว่าเจอใครแบบที่ไม่รู้จักเลยอย่างน้อยยังอยู่ในแบบ circle ของเพื่อนเลยอย่างเงี้ย
อ๋
เอ่อเพื่อนของ
ใช่
อ
ใช่ใช่ใช่
เพื่อนรู้จักกันอยู่แล้วอ่ะสมมติว่าเป็นเพื่อนเขื่อน
เฮ้ยโทโมเฮ้ย
โอ้โห
แกแบบ
ฮัลโหล
เฮ้ย
ฮะ
น่ากลัวมากถ้าแบบเด็ดเด้งเลยนี่ไม่โอเคฉันกลัว
เฮ้ย ตื่นเต้นเนาะสั่น
ปกติก็อย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
ปกติปีนป่ายตามแถวติดว่าที่มีหูฟัง
อ่า
ในคอมเมนต์ยังบอกเลยว่าแบบนี้น่าจะวิ่งหนีนะจ๊ะพี่หยาด
แรงเนี่ย
เห็นไหมพี่โทโมะมีพิรุธ
อ่า
อืม
ไม่มี
เพราะหนูอะถามมาตลอดว่าพี่โทโมะตอนนี้แบบมีคนคุยอยู่ด้วยหรือเปล่า
เออ
เออ
เขาโสดมาสี่ปีแล้วใช่ไหม
อืม
ค่ะ
เฮ้ย
เขาก็ตอบว่าไม่มีอะค่ะแบบไปเจอเพื่อนกี่คนหรือรู้จักใครอย่างเงี้ยก็ชอบพี่โทโมะหมดเลย
อืม เห็นไหม
จะเป็นไปได้ยังไงว่าจะไม่มีคนจีบแปลว่าอันเนี้ยมีพิรุธค่ะ
น่ะ
อ่า
นั้นเธอก็แก้ตัว
<laughs> อ่า
ไม่มีจริงๆหรือไม่มีแบบมีพิรุธ
ไม่มีจริงๆครับมีคนเข้ามาคุยแต่ว่า
สบตาคุณผู้ฟัง
คนเข้ามา
สายตาหลอกกันไม่ได้
คนที่เข้ามาคุยถ้าเราไม่ได้สนใจเราก็จะคุยในฐานะเพื่อนครับแต่ถ้าเราแบบเออสนใจอยากจะแบบพัฒนาต่อก็จะแบบเออเขาเรียกว่าอะไรทำความรู้จักมากขึ้น
อืม
อ่า
เรื่อยๆครับผมใช่
แต่ว่าณตอนนี้คือยังไม่มีคนคุยเลย
ยังไม่มีครับ
ผู้ชมแฟนคลับของ EFM อยากจีบพี่โทโมะจีบไปทางไหนบ้างคะ
แรงมาก
ผมว่าอย่าจีบผมเลยผมไม่ใช่คนดี
เอาตายแล้วผู้หญิงชอบผู้ชายร้ายๆ
<laughs> ผมแค่รู้สึกว่า
ผมยังไม่พร้อมที่จะจริงจังกับใคร
ใช่ใช่
อ่า
ก็คือคนเจ้าชู้ของจริงคือคนนี้แหล
ไม่อยากแบบ
หรือเขาจะเป็นแบบนี้เฮ้ยไอ้น้องเองผมยาวหรือเองผมสั้นวะ
ะ
เอ้ยไม่เคยเล่น TikTok
เคย
เฮ้ยไอ้น้องเองผมยาวหรือเองผมสั้นวะ
ผมมีสปาร์ต้า
เออเฮ้ยฮะ
ผู้ปิดตา
เฮ้ยไอ้น้องเองผมยาวหรือเองผมสั้นวะ
ผมเหงาครับ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊
อยากได้แม่ไปกอดที่บ้านไหมลูก
อย่ามาเล่น
ในขณะที่นี่โดนลุมคนนี้นั่งเงียบนะฉันว่าคนเนี้ย
ยังไง เขามีเจ้าเข้าเจ้าของแล้วไงคุณ
อ๋อ
ผมรอดแล้วครับเพลงนี้
เขารอดแล้วไง
รอดครับรอด
ชวนเล่น topic หน่อยเกี่ยวกับคนเจ้าชู้
ได้ค่ะ
เออ
อย่าว่าเราเจ้าชู้เราแค่ดูไว้เยอะๆนึกออกตอนรักเดียวไม่มีใครรู้แต่พอตอนมีชู้รู้กันทั้งอำเภอ พอนึกถึงคำว่าเจ้าชู้อ่ะน้องหมวยนึกถึงเพลงอะไร
สมมติถ้าแบบตอนหนูอยู่กับแฟนเก่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ
เวลาเรามาหาเขาเราก็เข้ามาเลยจะแฟนจ้าใช่ไหม อยู่นี่แล้วนะขยับมาใกล้ๆ
อะไรวะ
ปล่อยจอย
อ๋อพี่โทโมะล่ะครับ
ก็จะเป็นเพลงที่ผมเคยร้องกับเพื่อนครับเพลงชื่อว่าขออนุญาตเรื่องก็จบไปนานเจ็บก็คงไม่มากถ้าคนเราไม่เจอสักพักก็คงจะลืมไม่ยากและฉันขออนุญาตให้ฉันได้พักได้มีความสุขให้ฉันได้รักตัวเองสักพักให้ฉันได้มีวันหยุดอะไรประมาณนี้ครับผมลืมแล้ว
อ๋อ กรุ อ๋อปรบมือ
เพลงที่ผมนึกคืออันนี้ครับอยู่นอกสายตา
ไป
ของเธอตั้งไกล
จุกกรู นี่
ก็เจ้าชู้อ๋อโอเคเราอยู่นอกสายตาเขาอะไรอย่างเงี้ย
นี
อ๋อก็เป็นแนวแบบตัดพอไป
่ จังอะพฤหัสจุกรู
ปังไม่ไหว